ก็คิดว่าเราน่าจะได้ประโยชน์จากการ เปิดข้อธรรมใหม่นะที่ บอกไปในงานรักศรัทธาตถาคตก็คือเรื่องของวิญญาณังอนิทัสสนัง วิญญาณไม่รู้แจ้งนะ ที่ที่วิญญาณไม่รู้แจ้งเนี่ยที่นั้นก็คือที่สุดของทุกข์นั่นเอง แต่ถ้าที่ใดวิญญาณรู้แจ้งเนี่ยที่นั้นก็เป็นที่เกิดแก่เจ็บตาย เพราะตัววิญญาณเองก็เป็นสภาพธรรมที่เกิดแก่เจ็บตาย วิญญาณรู้ได้แค่สี่ธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุ สี่ธาตุนี้จึงเป็น ที่ตั้งของวิญญาณ จัตตโสวิญญาณทิติโย ที่ตั้งวิญญาณสี่ สี่ที่นี้วิญญาณรู้แจ้งได้เมื่อมันรู้แจ้งได้แล้วเนี่ยมันก็เจริญงอกงามไพบูลย์ในที่นั้นๆที่ใดที่วิญญาณเจริญงอกงามไพบูลย์นะที่นั่นก็จะมี ความทุกข์คือมีชาติชรามรณะ มีการเกิดการแก่การเจ็บการตาย แต่ที่ใดที่วิญญาณ ไม่รู้แจ้งได้ คืออนิทัสสนังไม่สามารถรู้ได้ที่นั้นแหละ คือที่สุดของทุกข์ ที่นั้นจะไม่มีความ กว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งาม ไม่มี น้ำไม่มีดินไม่มีไฟไม่มีลม อาโปปฐวีเตโชวายโย ไม่มี เพราะนั้นระบบมหาภูตธาตุสี่ไม่มีในสิ่งนั้น นามรูปไม่มีในที่นั้น เพราะการดับสนิทของวิญญาณ ก็โดยมรรควิธีการละความเพลินละนันทิและตั้งจิตอยู่ที่กายเรื่อยๆ ก็ จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ เราสามารถที่จะเข้าถึงอนิทัสสนังได้นะ อนิทัสสนังก็เป็น หนึ่งในชื่อแทนนิพพานัง นิพพาน เป็นชื่อ เช่นเดียวกันกับคำว่าอมตะคือไม่ตาย นะ เป็นชื่อเดียวกันกับ อสังขตะนะ เป็นธาตุที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ เป็นของมีอยู่ ไม่ใช่เป็นของไม่มีนะ เพราะนั้นมรรคผลนิพพานไม่ได้ขาดศูนย์ เมื่อถึงที่นั่นแล้วเนี่ยก็คือการกลับไปสู่สภาพเดิมของพวกเรานั่นเองแต่เป็นการกลับไปสู่สภาพเดิมที่ประกอบด้วยวิชชาแล้วนะ อวิชชาจางคลายหมดไป ด้วยความที่มีวิชชาเกิดขึ้นแล้วอวิชชาจางคลายหมดไป ก็เลย เป็นเหตุให้ละนันทิคือความเพลินได้ทั้งหมดแม้ความเพลินในนิพพาน ก็ไม่เพลินในนิพพานนะ ก็ไม่มีความเพลินในนิพพานเพราะรู้ว่า ความเพลิน นะเป็นมูลของความทุกข์ นะ เพราะมีนันทิเป็นปัจจัยก็จะมีอุปทาน ถ้าเรายังมีความเพลินก็จะมีอุปทาน นะเมื่อมีอุปทานก็จะมีภพชาติชรามรณะติดตามมานะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเช่นนั้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายพระองค์ตรัสว่า จะไม่เพลินในนิพพาน ซึ่งสิ่งนี้พระองค์เรียกว่าวิราคะ นะ วิราคะวิราโค นะวิราโค นะ ดังนั้นวิราคะจึงเป็นยอดของสังคตะและอสังคตะ นะ วิราคะธรรม ทุกคนจะได้สภาพรสเดียวกันคือวิมุตติรส นะที่พระเจ้าเปรียบเหมือนมหาสมุทร มีรสเดียวคือรสเค็ม นะ เมื่อถึง นิพพาน นะหลุดพ้นแล้วถึงวิมุตติแล้วทุกคนจะได้รับรสเดียวกันคือวิมุตติรส นี่ก็เป็นการแสดงให้ เห็นถึงความที่สิ่งนี้มีอยู่นะ หรือที่พระองค์ตรัสว่า เธอย่อมยุบย่อมไม่ก่อย่อมขว้างทิ้งย่อมไม่ถือเอาย่อมทำให้กระจายไม่ทำให้เป็นกองย่อมทำให้มอดไม่ทำให้ลุกโพลง นะ ทำให้ยุบซึ่งอะไรยุบซึ่งขันธ์ห้า นะไม่ก่อซึ่งอะไรไม่ก่อซึ่งขันธ์ห้านะ นี่ภิกขุผู้เสขะก็จะ ฝึกฝนตนเองอย่างนี้ไป จนกระทั่งถึงอรหันต์นะ พระองค์ก็บอกว่าเธอย่อมไม่ก่อไม่ยุบแต่เป็นอันว่ายุบแล้วดำรงอยู่ นะ ยุบแล้วดำรงอยู่มีความดำรงอยู่ของ ผู้ที่หลุดพ้น นะ ไม่ขว้างทิ้งอยู่ไม่ถือเอาอยู่แต่เป็นอันว่าขว้างทิ้งแล้วดำรงอยู่ นะพุทธวจนะบทนี้ก็เป็นบทที่ ยืนยันถึงความมีอยู่ นะ หลังจากที่เรา ได้เข้าถึงอรหัตผลแล้วนะ หรืออีกพระสูตรหนึ่งที่พระองค์บอกว่าอัตถินะ แปลว่ามีหรือมีอยู่ อชาตังอภูตังอากาตังอสังขตัง มีอยู่นะสิ่งที่ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงนั้นมีอยู่ ก็ให้ พยายามตั้งใจพากันปรารภความเพียรนะด้วยการตั้งจิตอยู่กับกายกายคตาสติ เรื่อยๆแล้วก็ คอยละนันทิเท่าที่เราจะระลึกได้นะเพื่อเราจะได้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง นะเสียด้วยเร็วเพื่อให้เราเป็นผู้อยู่ผาสุข แม้จะเกิดทุกข์พิกภัย จะเกิด ความชรา ความเจ็บ นะ ความตายมาเยือนเราเราก็จะมีสรณะมีที่พึ่ง นะ ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ ได้มาทำบุญถวายทานถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์รวมทั้งผู้ที่ได้ทัศนานุตริยะและสวนานุตริยะ อยู่ในช่องทางพุทธศาสนาเรียวในทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงผู้ที่ได้ปาริจริยานุตริยะคือการบำรุงที่